สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้มี MITSUBISHI TRITON 4 รุ่น 3 เจน มาแนะนำให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับ ถ้าเกิดภายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ หรือว่าภายในปี 2565 นี้ ใครที่กำลังมองหา 10 ประตูตัวสูง ขับใช้งานสบายทั้งตัวออโต้ขับ 2 หรือว่าจะเป็นตัวเกียร์กระปุกขับ 4 อันมีให้เลือก 4 คันด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดถามว่าในส่วนตัวราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 459,000 บาท เดี๋ยวเรามาไล่ดูรายละเอียดตัวรถไททันไปพร้อมๆกันนะฮะ ขออนุญาตเริ่มจากทางฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคันแรกเนี่ยสีขาวคันนี้จะเป็น 2.5 GLS รถปี 2014 นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะฮะแม็ก CE 28 อันมีให้ ยางตัวปี 22 อันใส่ให้นะครับสำหรับรถตัวสูงเนี่ยก็จะเป็นตัวพัสนะฮะ อันรับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับ ว่ารถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอน ถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอ อันยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน warranty ร้านเรา 6 เดือน10,000 โลพร้อมกับ W Smart นะครับ รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ให้นานอีก 1 ปีเต็มๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกๆท่านวางใจและไว้ใจในสินค้าของที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของเราได้อยู่แล้วแน่นอนนะฮะปี 14 คันนี้ราคา 459,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับอย่างคันที่ 2 ครับ เป็นตัว gen เดียวกัน เป็นตัวโฉมเดียวกันนะครับ คันนี้ก็จะเป็น 2.5 GLS นะฮะ S สิงคโปร์นะครับ ไม่ใช่ X นะฮะ X กากบาทในนี้คือไม่ใช่ อันนี้คือ S ตัวสิงคโปร์นะครับ คันนี้จะเป็นตัวปีที่ต่ำลงมากว่านี้นิดนึง ก็จะเป็นตัวปี 2013 แต่ว่าอยู่ใน gen เดียวกันทั้ง 2 รุ่นนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยอันก็จะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 459,000 บาท เช่นเดียวกัน จะใส่เป็นตัวแม็กขอบ 20 แล้วก็ยางปี 2022 เบิกให้กับลูกค้าใหม่นะฮะขับสบายขับสนุกนะครับ change เล่นแบบ manual ได้ขับ 2 ตรงนี้ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานสำหรับพี่ๆทุกท่านและภายในชีวิตประจำวันด้วยเช่นเดียวกันไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้สบายมากนะฮะถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนเป็นตัว gen ใหม่ขึ้นมากว่านี้หน่อยนึงนะครับก็ต้องเป็น All New แบบนี้แล้วถูกต้องใช่ไหมฮะสำหรับ Mitsubishi Triton เนี่ยการเปิดตัวมาในแต่ละรุ่นการเปิดตัวมาในแต่ละ gen น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้า body ตัวรถนะครับหรือว่าโครงสร้างตัวรถหรือว่าออปชั่นสำหรับตัวรถที่มันใส่มาให้อันนี้ถือว่าครบถ้วนครบครันสำหรับการใช้งานนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะครับแต่ไม่ใช่ 2.5 แล้วกลายเป็น m y w a y Clean Diesel VG Turbo นะครับรถ CC ลงมาแต่ขับสนุกขึ้นนะครับแรงบิดเพิ่มแรงม้าเพิ่มนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวปี 2016 2.4 GLS นะครับเช่นเดียวกันนะครับตัวท็อปสุดขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ออโต้นะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยอันตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 559,000 บาท ย้ำนะครับ 559,000 บาททุกๆอย่างคุณลูกค้าครับเป็นทุกอย่างอย่างเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคุณภาพของตัวรถเรามีการรับประกันของ warranty ร้านหรือว่าการบริการหลังการขายตรงนี้เองก็ดีเช่นเดียวกันนะครับและก็อีกหนึ่งอย่างนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวตรงนี้คือเราไม่เอาเอกสารมาเอากุญแจรถกลับบ้านไปนะครับถ้าเกิดเรามีการขยับขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาอีกหนึ่งเจนตัวนี้ค่อนข้างที่เป็นตัวจุดไฮไลท์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างที่เราดูมา3คันแรกเมื่อกี้นี้หรือว่าจะเป็นตัวคันที่4คันนี้เองก็ดีมันน่าใช้หมดทุกรุ่นนะครับมันไม่ได้หมายความว่าตัวรุ่นนี้ออกมารุ่นนั้นรุ่นนั้นรุ่นนั้นต้องตกรุ่นไปหรือว่าตกกระป๋องไปหรือว่ากลายเป็นรถโหลไปพวกนี้คือมันไม่ใช่มันน่าใช้เหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับทั้งในส่วนของภายในครอบครัวหรือว่าขับขี่ในระยะทางที่สั้นหรือว่าอาจจะเป็นระยะทางที่ยาวเองก็ดีนะครับคันนี้ครับพลิกโฉมเลยนะฮะ Mitsubishi All New Triton นะครับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.4G GT Premium นะฮะคราวนี้ไม่ใช่ GLS แล้วนะครับมันจะกลายมาเป็น GLS แล้วก็มาเป็น GT Premium แล้วก็ GT Premium 4WD นะฮะสำหรับคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ GT Premium เกียร์กระปุกนะฮะถือว่าเป็นตัวรถกระบะรุ่นแรกเลยก็ว่าได้ที่มีการ change แล้วใส่กล้องมองรอบคัน 360 องศามาให้ Navigator มีแอปพลิเคชันทุกอย่างครบหมด แอร์ตอนหลัง แอร์บนหลังคาก็มีมาให้ นี่คือทั้งหมดฮะของตัวรถรุ่นนี้ออปชั่นค่อนข้างที่จะดี ระบบขับ 4 ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าอะไรอย่างตัวนี้มันคือมันใส่มาเป็นตัว diff lock ให้มาแล้วล็อกตายเลย 50 ต่อ 50 นะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวรถปี 2019 ราคาสำหรับที่ร้านเราจะตั้งขายไว้อยู่ที่ 799,000 บาท อันย้ำนะครับ 799,000 บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดในส่วนของรถกระบะทั้ง4คันนี้ที่เราได้ดูมาอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นตัวโฉมใหม่นะครับแต่สำหรับ3รุ่นที่เราได้ดูมาไม่ใช่ว่ามันไม่น่าใช้ไม่ใช่ว่ามันต้องไม่น่าออกแล้วนะครับหลายๆคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของตัวการ service ไททัน service ยากนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ขับใช้งานไม่ค่อยดีเป็นตัวรถแบรนด์โหลนะครับถึงมันจะรองกว่าอีซูหรือว่าโตต้าลงมานิดนึงแต่ในเรื่องของตัวการใช้งานสังเกตไหมครับว่าทำไมถึง CC ไม่มีเหมือนกับรีโวไม่มีเหมือนกับอีซูเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันรีดกำลังออกมาได้เยอะมันทำแรงบิดออกมาได้เยอะเพราะนั้นตรงนี้สับพี่ๆทุกท่านครับที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูตัวสูงในมือ2ราคาประหยัดและก็คุณภาพสวยครับแก้วอันขอให้นึกถึงที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับส่วนสำหรับ4คันด้านหลังอันตรงนี้อันได้มีการทำคลิปลงรีวิวใน YouTube ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเข้าไปดูเพิ่มเติมรายละเอียดเป็นวันต่อวันต่อวันได้นะครับตรงนี้ยังไงอันก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้พามาดูไททัน3 Gen นะครับถ้าเกิดใครสนใจงั้นติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดการออกรถเพิ่มเติมได้และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ